ทุกท่านนะทุกท่านก็จะต้องอ๋อทันทีนะคะตอนนี้พร้อมแล้วนะคะ
เซอร์ไพรส์มาก อ่า นะครับ
ขอเสียงปรบมือต้อนรับน้องเกลโสพิชาอังคไวยมงคลจาก Thailand Got Talent ค่ะ
เสียงตบมือด้วยครับ
Somewhere over the rainbow, way up high, and the dream that you dream of, where trouble melts like lemon drops, high above the chimney top, that's where you find me, oh, somewhere over the rainbow, bluebirds fly, and the find me where trouble melts like lemon drops, high above the chimney top, that's where you find me, oh, somewhere over the rainbow, bluebirds fly, and the dream that you dare to, oh why, oh why can't I? I will I see trees of green and red roses too. I watch them bloom for me and you, and I think to myself, what a wonderful world. I will I see skies of blue and I see clouds of white and the brightness of day. I like the dark and I think to myself, what a wonderful world. The colors of the rainbow, so pretty in the sky, also on the faces of pretty in the sky. I see babies crying, them grow. They learn much more than we all know, and To myself, what a wonderful world. Oh, someday wish upon a star, wake up where the clouds are far behind me, where trouble melts like lemon drops, high above the chimney top, that's where you find me, oh, somewhere over the rainbow, bluebirds fly, and the dream that you dare to, oh why, oh why can't I? I
คือไฟเสียนะปะ
แต่ก่อนแต่ไรไปเอาแต่งได้กัน เฮาก็ไปต้อยกัน ถึงวันแสนมวนใจ พอพบหัวจากสาวชาวกรุงบ่เท่าใด อายก็ไปเอาอกเอาใจแต่เขา แค่เพียงบ่เหมือนเจอกันเปิ้นแล้วกาหูจักเพียงหน้าตา หูใจเปิ้นหรือเปล่า ถึงวันเปิ้นมีบ่ใจมาคอยเฝ้า เป็นใจอีแล้วคงบ่ดีไปไว้ใจ เคยกินผักกาดจอบ่เคยกินพิซซ่า หากว่าลองต้องจะอยากจะได้ เปิ้นบ่ใจคนเมืองบ่เมินหากเปิ้นลากไกล อายจะอู้จะได้บ่ออก ก็บ่ได้ห่วงช่วงนั้นยังวุ่นวาย เป็นแต่เพียงเสียดายข้ากลัวอายโดนหลอก เปิ้นกึดกับอายจะใดก็บ่บอก เปิ้นจะอีแล้วอายจะไว้ใจได้กา ปากแดงๆจะไว้ใจได้กา หน้าสวยๆจะไว้ใจได้กา แก้มขาวๆจะไว้ใจได้กา ตาหวานๆจะไว้ใจได้กา ใส่เอวลอยจะไว้ใจได้กา นุ่งสั้นๆจะไว้ใจได้กา อยู่เมืองไกลจะไว้ใจได้กา ว่าใจข้าเจ้าจะไว้ใจได้กา หากจะเป็นภูเขาฉันจะเป็นต้นไม้ โอบกอดเธอไว้ไม่ให้เธอเหน็บหนาว หากจะเป็นท้องฟ้าฉันจะเป็นเมฆสีขาวโอบกอดเธอไม่ให้เธอเหงาและเดียวดาย หากจะเป็นรถยนต์ท้องถนนก็คือฉัน หากจะเป็นพระจันทร์แน่นอนฉันต้องเป็นดาว จะอยู่เคียงข้างเธอไม่เธอเหน็บหนาวแม้ในคราวที่ใจเธออยู่ใกล้ๆเธอ ก็เพราะว่าเธอคือของขวัญที่สวรรค์ ให้มา ฉันจะ เก็บรักษามันเอาไว้ ให้นานจะไม่ใครทำร้ายเธอ แต่ฉันยังยืนอยู่ตรง นี้จะรักเธอทั้งหมดใจที่มี Baby I love you ba-da-ba-ba Baby I love you ba-da-ba-ba ba-da-ba-da ba-da ba-ba-da-ba-ba ba-ba-da ba-ba-da-ba-ba หากจะเป็นรถยนต์ท้องถนนก็คือฉัน หากจะเป็นพระจันทร์แน่นอนฉันต้องเป็นดาวจะอยู่เคียงข้างเธอไม่เธอเหน็บหนาวแม้ในคราวทุกใจที่อยู่ใกล้ๆเธอ ก็เพราะว่าเธอคือของขวัญที่สวรรค์ ให้มา ฉันจะเก็บรักษามันเอาไว้ ให้นานจะไม่ใครทำร้ายเธอ แต่ฉันยังยืนอยู่ตรง นี้จะรักเธอทั้งหมดใจที่มี Baby I love you ปะดะปะปะ Baby I love you ปะดะปะปะ ปะดะปะดาปะดาปะปะดาปะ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 ดา จะไม่ให้ใครทำร้ายเธอ ที่ฉันยังยืนอยู่ตรง นี้ จะรักเธอทั้งหมดใจที่มี Baby I love you.
ค่ะนอกจากน้องเกลนะคะจะมีบทเพลงเพราะๆมามอบให้เป็นของขวัญนะคะก็ยังมีมาลัยนะคะมามอบให้ แบบว่าโลกกลมมากนะคะ อาจารย์พิษณุนะคะเป็นผู้ทำคลอดน้องเกลนะคะ โอ้ถ่ายแบบสูง
สุดยอดไหมครับ สุดยอดขอเสียงตบมือให้น้องเกลอีกครั้งหนึ่งครับ
อ่าอ่ะ อ่ะน้องเกลมอบมอบพวงมาลัยนะคะเพื่อร่วมแสดงความยินดีนะคะ อ่านะคะ
ขอเชิญถ่ายภาพร่วมกันนิดนึงนะครับ
อ๋อมี ค่ะขอเสียงปรบมือให้กับน้องเกลนะคะเก่งจังเลยนะคะ